แฟนเก่าเคลื่อนไหวหลังเจนนี่แต่งงาน เรียกได้ว่าช่วงนี้แฟนคลับแห่แสดงความคิดเห็นกันรัวๆ หลังจากที่เนเงินอดีตแฟนเคลื่อนไหวในช่วงตุลาท่ามกลางข่าวดีของนักร้องสาวเจนนี่ที่ตั้งท้องและกำลังจะวิวาห์ในขณะที่อดีตแฟนสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นต้อนรับเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบสุดปังทั้งข่าวดีตั้งท้องกับแฟนหนุ่มนายตำรวจยิวฉัตรมงคล แถมแฮปปี้สองเด้งเมื่อหนุ่มยิวคุกเข่าขอแต่งงานอีกต่างหาก โดยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นถามเนเงินว่า ใครทำนอนหนุ่มเนเงินก็โพสต์ข้อความตอบกลับว่าโพสต์เองนักเลงพอขณะที่แฟนๆหลายคนแสดงความคิดเห็นให้ทั้งกำลังใจทั้งแซวอาทิเช่น พี่เนสอย่างตรงมากกว่าสิบพอไม้แปดคนน้องบ่าวขอคนที่แปดส่งมาทางนี้บ้างบางก็แซวเรื่องอดีตแฟนสาวตั้งท้องแล้วเป็นต้นก่อนที่เนเงินจะโพสต์ขายบัตรว่าแค่บัตรละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้พบกับศิลปินรับเชิญโชคไฮรถแห่เจนเจ้าค่ะ เนเบียฟลุกปาล์มแป๊กเบสไฟและการแสดงหน้าเวทีคุ้มแน่นอนครับสนใจทักเพจนั่นเองซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วล่ะค่ะว่าหลังจากนักร้องลูกทุ่งเจนนี่รัชนกได้แต่งออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะตั้งท้องกับแฟนหนุ่มของยิวฉัตรมงคลหลังจากที่คบหาดูใจกันมากว่าสี่เดือนท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าตัวอย่างล้นหลามและคาดว่าเร็วๆนี้ก็คงจะได้เห็นงานวิวาห์ของทั้งคู่แน่ๆเพราะว่าล่าสุดสาวเจนนี่ก็ได้เปิดคลิปนาทีว่าที่สามีคุกเข่าขอแต่งงานบนเรือยอชต์โดยได้มีครอบครัวเป็นสักขีพยานอีกทั้งแฟนคลับยังแห่เข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากอีกทั้งสาวเจนนี่ยังได้เปิดความตื่นเต้นของคุณแม่ที่ทักมาอวดชุดถือขันหมากพร้อมถามเจนนี่ว่าชุดนี้ถือขันหมากสวยไหมทางด้านเจนนี่ก็ตอบกลับไปเลยค่ะว่าสวยค่ะแม่เรียกได้ว่าทางครอบครัวสาวเจนนี่และครอบครัวของยิวเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยค่ะที่จะมีหลานตัวน้อยๆและทั้งคู่กำลังจะเป็นฝั่งเป็นฝากันแล้วงานนี้ทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับทุกความรักที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาด้วยเช่นกันค่ะ